สิบ สูตรธรรมชาติ กำจัดสิวเสี้ยนอย่างได้ผล สูตรที่หนึ่ง นำไข่ขาวดิบมาทาบนกระดาษทิชชู่ และวางไว้บริเวณที่มีสิวเสี้ยน อาจทาไข่ขาวทับบนกระดาษทิชชู่อีกครั้ง เพื่อให้ไข่ขาวเกาะหน้าได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ไข่ขาวจะแข็งตัวเป็นแผ่น ทำให้ลอกสิวเสี้ยนออกมาได้ง่ายๆ แนะนำให้ทำในช่วงเวลาก่อนนอน หรือก่อนลงสกินแคร์จะดีที่สุด สูตรที่สอง บีบน้ำมะนาวประมาณครึ่งลูก ผสมกับน้ำเปล่า เพื่อเจือจางความเป็นกรด จากนั้นนำมาทาบริเวณจมูกที่เป็นสิวเสี้ยน ทิ้งไว้หนึ่งคืน พอตื่นเช้ามาก็ล้างทำความสะอาดหน้าตามปกติ ทำเป็นประจำทุกวันก่อนนอน จะช่วยกำจัดสิวเสี้ยนให้ดูน้อยลง และลดการเกิดสิวเสี้ยนได้ดีอีกด้วย สูตรที่สาม นำข้าวสารแช่น้ำไว้ประมาณครึ่งวัน หรือ สี่ถึงห้า ชั่วโมง เมื่อแช่ข้าวจนได้ที่ เมล็ดข้าวดูอ่อนตัวลงแล้ว ให้นำมาบดจนกึ่งป่นๆ ไม่ต้องละเอียดมาก จากนั้นนำมาสครับหรือขัดเบาๆบริเวณที่มีสิวเสี้ยน เมื่อขัดจนสิวเสี้ยนหลุดออกหมดแล้ว จึงล้างออกด้วยน้ำสะอาด สูตรที่สี่ นำยาสีฟันปริมาณ สองถึงสาม เม็ดถั่วเขียว มานวดหรือถูเบาๆ บริเวณที่มีสิวเสี้ยน โดยอาจจะทำทุกวัน หรือ สี่ถึงห้า วันต่อสัปดาห์ จะเห็นได้ชัดว่าสิวเสี้ยนน้อยลง และผิวบริเวณจมูกเรียบเนียนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สูตรที่ห้า หลังจากล้างหน้าให้สะอาดแล้ว ไม่ต้องเช็ดหน้าให้แห้ง ให้นำเบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำเปล่าจนได้เนื้อที่ข้น แล้วทาลงบนจมูก ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น ทำเพียงสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง จะช่วยให้ปัญหาสิวเสี้ยนดีขึ้น สูตรที่หก นำยาสีฟันในปริมาณที่พอดีกับบริเวณที่มีสิวเสี้ยน ผสมกับน้ำมันมะพร้าว คนให้เข้ากัน จากนั้นนำมาทาลงบริเวณจมูกและข้างแก้ม นวดเบาๆประมาณ สามถึงห้า นาที จนรู้สึกว่าสิวเสี้ยนหลุดออกจนหมด จึงใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำอุ่นมาเช็ดให้สะอาด ทำสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้ง จะช่วยให้สิวเสี้ยนหลุดออกหมดจนเห็นได้ชัด สูตรที่เจ็ด นำโยเกิร์ต สอง ช้อนโต๊ะมาผสมกับน้ำมันมะกอก หนึ่ง ช้อนชา คนให้เข้ากัน จากนั้นนำมาทาบริเวณที่มีสิวเสี้ยน แล้วนวดเบาๆ ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น หรือนำผ้าสะอาดมาชุบด้วยน้ำอุ่นมาเช็ดก็ได้ สูตรที่แปด นำน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ผสมกับน้ำผึ้ง หนึ่ง ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน จากนั้นนำมาสครับบริเวณที่มีสิวเสี้ยนที่ข้างแก้มหรือตรงจมูก นวดเบาๆ หากนวดแรงเกินไป อาจทำให้ผิวหนังเกิดการระคายเคือง อักเสบ และอาจทำให้รูขุมขนกว้างขึ้นได้ แนะนำให้นวดทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที จนสิวเสี้ยนหลุดออกหมดแล้ว จึงใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดให้สะอาด หรืออาจจะล้างด้วยน้ำอุ่นก็ได้ สูตรที่เก้า นำนมสดผสมกับเจลาตินในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง จากนั้นนำไปอุ่นในไมโครเวฟจนเจลาตินละลายเรียบร้อย แล้วนำมาพอกตรงบริเวณที่มีสิวเสี้ยน ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วลอกออก สิวเสี้ยนที่มีก็จะติดกับแผ่นเจลาตินออกมา สูตรที่สิบ นำเกลือหนึ่งช้อนชา นมสดหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมะนาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผสมคลุกเคล้ากัน จากนั้นนำมาพอกไว้บริเวณที่มีสิวเสี้ยนที่ต้องการ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่น ทำสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้ง